พี่น้อง นี่ก็สิเก็บอีกได้มื้อนี้ผัก เพราะว่า นี่น้ำท่วม ริมทางเนาะฝนตกเบิดมื้อพายุอีหยังเขาบ่เบิ่นแล่นอีกแล้ว <laughs> รอบที่3เด้นี่เบิ่งทรง เดี๋ยวก็สิ สวัสดีจ้าคือมีสองหนุ่ม <laughs> คือมีสองหนุ่มมื้อนี้ รถไฟฟ้ากำลังออก ลายสายแล้ว <laughs> จักเที่ยวแล้ว เพื่อนมาแล่นออกกำลังกายนำกันมื้อนี้มีสุดทาง หอดใส่แล้ว นอนฟังว่าฝนสิตกบ่อีกบ่นะก็เลยมาสาย สายจักหน่อย ถ้า6 โมงนี่ก็มีอีกชุดหนึ่งเด้ ชุดมาแล่นออกกำลังกาย ไปจ้า เม็ดฝนเม็ดฝน สองคนฝนตกนะพี่น้องฝนตกเด้อมื้อนี้ ตกหมู่บ้านนี่แหละเบิดมื้อแล้วก็มื้อนี้อีกมื้อเช้านี่มื้อนี้มาสายนี่6 โมงกว่าครึ่งกว่าแล้วเด้อ นี่น้ำท่วม ริมทางเนาะฝนตกเบิดมื้อพายุอีหยังเขาบ่เบิ่นแล่นอีกแล้ว <laughs> รอบที่3เด้นี่เบิ่งทรง เดี๋ยวก็สิ มากันเบิดแล้วทำงาน เดี๋ยวสิแล่นให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิแล่น จักบาทก่อนให้เหงื่อกินผัก เก็บไปเพื่อเพื่อนจ้ะ เก็บไปเพื่อคนที่กินผัก มื้อนี้สายสายเพราะว่านอนฟังย่านว่าฝนตกก็เลยมาสายส่วนฟังทางนี้กับทางปากน้ำใส่ตก ทางบางพลีตกทางปากน้ำก็สิตกคือกัน ส่วนฟังทางนี้กับทางปากน้ำใส่ตก ทางบางพลีตกทางปากน้ำก็สิตกคือกัน ออก ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้ะบรรยากาศดีดี นะฝนตกแห้งดีค่ะ สวัสดีจ้าคือมีสองหนุ่ม <laughs> คือมีสองหนุ่มมื้อนี้6 โมงแล้วมั้ง เนี่ย บ่น่าสิมีฝนส่วนฟังทางนี้กับทางปากน้ำ ใส่ตก ทางบางพลีตกทางปากน้ำก็สิตกคือกัน กินผัก เก็บไปเพื่อเพื่อนจ้ะ เก็บไปเพื่อคนที่กินผัก มื้อนี้สายสายเพราะว่านอนฟังย่านว่าฝนตกก็เลยมาสาย ไปพุ่นละแล่นอ้อมพูนละพี่น้อง ไปพุ่น เอา ซ้ำนี่ละไฟฟ้า บรรยากาศเป็นตาฝนมาอีกบ่พี่น้องทางนี้ครึ้มเลยทางนั้นสงสัยตก ทางบางอัน4 ทุ่มมื้อนี้ ไป ออกกำลังกายนำกัน มากันเบิดแล้วทำงาน เดี๋ยวสิแล่นให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิแล่น จักบาทก่อนให้เหงื่อไฟฟ้า บรรยากาศเป็นตาฝนมาอีกบ่พี่น้องทางนี้ครึ้มเลยทางนั้นสงสัยตก ทางบางออก ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้ะบรรยากาศดีดี นะฝนตกแห้งดีค่ะ พี่เพิ่นทางฝนสงสัยตก นี่ทางบางพี่ กันก่อน เพิ่นแล่นไปแล้วเพื่อน <laughs> จังไหนก็ปิดไฟแล้วจ้า ไปสักก่อนบุญนะฝนตกน้ำท่วม ถ้า6 โมงนี่ก็มีอีกชุดหนึ่งเด้ ชุดมาแล่นออกกำลังกาย ไปจ้า ไป 6:40นะ โอ้ 5:40เว้าผิด <laughs> เว้าผิดเว้าถูก บรรยากาศ บน ถ้า6 โมงนี่ก็มีอีกชุดหนึ่งเด้ ชุดมาแล่นออกกำลังกาย ไปจ้า ย่างต่อไป ส้มบรรยากาศสักก่อน นี่แหละบรรยากาศตะแลนตะแลน บ่น่าสิมีฝนอีกแล้วล่ะ สายแล้วเนาะ4 ทุ่มมื้อนี้ ไป ออกกำลังกายนำกัน6 โมงแล้วมั้ง เนี่ย บ่น่าสิมีฝน เม็ดฝนเม็ดฝน ทรายแห้งหมุนหน้าหมุนหลังก็อย่าฟ้าววินหัวเด้อกล้องก็ได้ ไปหานี่ ย่างต่อไป กินผัก เก็บไปเพื่อเพื่อนจ้ะ เก็บไปเพื่อคนที่กินผัก วันนี้สายสายเพราะว่านอนฟังย่านว่าฝนตกก็เลยมาสายส่วนฟังทางนี้กับทางปากน้ำ ใส่ตก ทางบางพี่ตกทางปากน้ำก็สิตกคือกัน อ้างมองวิ่งออกกำลังกายไปสักก่อน เนาะให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเพิ่นปิดไฟแล้ว ทาง ฮอดไสแล้ว นอนฟังว่าฝนสิตกบ่อีกบ่นะก็เลยมาสาย สายจักหน่อย สวัสดีจ้าคือมีสองหนุ่ม <laughs> คือมีสองหนุ่มมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าบรรยากาศดีดี นะฝนตกแห้งดีค่ะ เม็ดฝน เม็ดฝน มันนั่นเอาไปกินแล้วมันก็มีประโยชน์มากมายเนาะ ผักเขียว ผักเขียวมีประโยชน์ พวกคนรุ่นใหม่เขาเจ้าบ่ โอ้ สิทันบ่เนาะ <coughs> เห็นแต่หลังไวๆ สิทันบ่เนาะบัดนี้ ก่อน เพิ่นแล่นไปแล้วเพื่อน <laughs> จักหน่อยก็ปิดไฟแล้วจ้า ไปซะก่อน มื้อน่ะฝนตกน้ำท่วม อ้างหม่องวิ่งออกกำลังกายไปซะก่อนเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เพิ่นปิดไฟแล้ว ไปย่าง ย่างซะก่อน เดี๋ยวก็อัดคลิปจักบาทลงซะก่อนจ้ะ บรรยากาศชมถนนหนทาง ย่างต่อไป ชมบรรยากาศซะก่อน นี่ล่ะบรรยากาศตะแลนตะแลน บ่น่าสิมีฝนอีกแล้วล่ะ สายแล้วเนาะ ก่อน เพิ่นแล่นไปแล้วเพื่อน <laughs> จักหน่อยก็ปิดไฟแล้วจ้า ไปซะก่อน มื้อน่ะฝนตกน้ำท่วมออก ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้า บรรยากาศดีดีนะ ฝนตกแฮงดีคัก ถ้า 6 โมงนี่ก็มีอีกชุดหนึ่งเด้ ชุดมาแล่น แล่นออกกำลังกาย ไปจ้า แล่นนำเพิ่น มณีรัตน์ก็ได้เนาะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกผัก มื้อนี้ก็สิเก็บผักอีก เบิ่ง ยอดกฐิน ไปย่าง ย่างซะก่อน เดี๋ยวก็อัดคลิปจักบาทลงซะก่อนจ้ะ บรรยากาศชมถนนหนทาง 6 โมง 40 นะ โอ้ ตี 5:40 เว้าผิด <laughs> เว้าผิด เว้าถูก บรรยากาศ รถมากันเบิดแล้ว ทำงาน ไฟฟ้า บรรยากาศเป็นตาฝนมาอีกบ่พี่น้อง ทางนี้ครึ้มเลย ทางนั้นสงสัยตก ทางบาง ส่วนฝั่งทางนี้ก็ทางปากน้ำ สงสัยตก ทางบางพลีตก ทางปากน้ำก็สิตกคือกัน ออก ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้า บรรยากาศดีดีนะ ฝนตกแฮงดีคัก ทางฮอดไสแล้ว นอนฟังว่าฝนสิตกบ่อีกบ่นะ ก็เลยมาสาย สายจักหน่อย ถ้า 6 โมงนี่ก็มีอีกชุดหนึ่งเด้ ชุดมาแล่น แล่นออกกำลังกาย ไปจ้า ทางฮอดไสแล้ว นอนฟังว่าฝนสิตกบ่อีกบ่นะ ก็เลยมาสาย สายจักหน่อย สวัสดีจ้า คือมีสองหนุ่ม <laughs> คือมีสองหนุ่มมื้อนี้ น้ำท่วมริมทางเนาะ ฝนตกเบิดมื้อ พายุอีหยังเขาบ่เบิดแล่นอีกแล้ว <laughs> รอบที่สามเด้นี่ เบิ่งทรง เดี๋ยวก็สิ สวัสดีจ้า คือมีสองหนุ่ม <laughs> คือมีสองหนุ่ม